สวัสดีครับวันคิวเบอร์นะครับวันนี้มันเป็นวันสอนเล่นรูบิกกระจกนะครับ ก็ บอกเลยว่าง่ายมากๆ ถ้าคุณเล่นสามสามเป็นนะ ก็แนะนำให้ไปดูคลิปสามสามของผมก่อนนะคะผมถึงจะ อี พี สี่ หายไปนะคะผมแต่ว่าให้ไปดูคลิปของคนอื่นหน่อยนะ เพราะว่าไฟล์ที่ผมทำ อี พี สี่ จริงจริงก็อยากทำใหม่แล้วแต่ทำไม่ได้ เพราะว่าไฟล์อ่ะมันผมลบไปแล้ว ตอนนั้นไม่ได้คิด ไว้นะครับผมก็คือเพิ่งเพิ่งลบนี่แหละ แล้วก็ตอนนั้นที่ไม่ได้คิดอะไรเลย ก็เลยลบ โอเค ขอโทษด้วยนะครับ วันนี้ขอโทษสำหรับเสียงรบกวนอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างอย่างแรกครับ scramble ก่อน ผมเคยบอกไปแล้วนะว่าออกเอากลับมาเดิมก่อนนะ กลับทางไหนเอ่ย อ่ะ ให้สมมุตินะครับว่า ดูเลย ให้สมมุติว่าอันที่ว่าหนาที่สุดนะครับ ชั้นที่หนาที่สุดเนี่ยเป็นสีเหลือง นะครับผม แล้วก็ชั้นที่ว่าบางที่สุดเนี่ย ให้เป็นสีขาวครับ มันจะง่ายเลยทางอย่างนี้นะคะ จากนั้นก็ scramble เลยครับ มันอาจจะหมุนยากนิดนึงนะครับผม โอเคครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมเลยก็ตามที่บอกไว้เมื่อกี้นะ อันที่บางที่สุดนะครับ หาชิ้น edge ที่บางที่สุดนะครับผมทำ cross ให้เป็นก่อนทำ cross ให้เป็นก่อนทำไง ไปดูที่คลิปที่ผมสอนไว้ได้นะครับผมผมสอนละเอียดมากๆ มากๆ โอเคครับเพราะฉะนั้นก็ไปดูกันด้วยนะ สอนทำ cross นะครับผม ก็คือทำ cross ให้เป็นก่อนค่อยมาเล่นรูบิกกระจกนะครับ โอเค มายาวแล้ว หาชิ้นอย่างเงี้ยครับที่ว่า ลองทำ cross ในรูบิกกระจกอยู่แต่ผมก็จะสอนเนาะก็อันชั้นที่บางสุดนะครับผมก็เอามา ลองหาดูว่าอ่ะอันนี้บางสุดอันนี้ตรงกันแปลว่าใช่ครับ จากนั้นครับอันนี้มันคืออะไรสีอะไรบอกไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันเป็น ความหนากับบางนะ อันนี้ตรงคืออันที่หนาสุดสีเหลือง อันที่บางสุดสีขาว แต่ที่เหลือไม่ต้องมาสนใจครับ อันนั้นปล่อยไว้เลย เพราะว่ามันจะสีอะไรก็ช่างนะครับ อันนี้หาให้มันตรงกันครับ อันไหนตรงกันเอ่ย อ่า อันนี้ยังไม่ตรงนะครับนะอันนี้ อันนี้ตรงนะครับ จากนั้น อีกอันหนึ่งครับ อันนี้เนาะรู้กันอยู่ครับทำ cross ทำไงครับ เอามาขวาก่อน แล้วก็เอานี้ขึ้นมา อ้าว ตรงนี้ไม่ตรงนะครับ แต่ตรงนี้ตรงแล้ว ตรงไหนตรงกับอันนี้ครับ ก็ลองเปลี่ยนดูนะครับผมก็คือสมมติว่าอันนี้จะเปลี่ยนมานี้ใช่ไหมก็ เอานี้ลงก่อนครับ จากนั้นก็มาที่ที่เราจะเปลี่ยนย้ายมาตรงนี้ แล้วก็เอานี้ขึ้นนะ ก็คือต้องจำหลักการของรูบิกให้ได้นะครับผมอ่ะได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสองด้านนี้ จากนั้นสองด้านที่เหลือก็ถ้าทำ cross เป็นอันนี้ง่ายมากนะครับ ขั้นตอนนี้ ก็ไอ้นี่นะครับผมใครจะทำขาวล้อมเหลืองก็ได้นะ หมายถึงว่าแบบเอาชิ้นที่บางที่สุด ชั้นที่บางที่สุดไปล้อมรอบชั้นที่ว่าหนาที่สุด แต่ว่าผมคิดว่าถ้าทำ cross ได้อาจจะเร็วกว่ามากๆนะครับ โอเคครับแล้วก็อันนี้อ่ะสมมติว่าขาวล้อมเหลืองอ่ะสมมติว่าขาวล้อมเหลืองนะอันนี้นะครับ สีอะไรครับ ไม่รู้ก็ลองหมุนหมุนดูหาว่าอ่าไหนตรงอันไหนตรงก็บิดหน้าสองรอบอย่างนี้ มันอาจจะ มันง่ายเลยครับ แต่ว่าถ้าทำ cross ได้ก็ง่าย พูดซ้ำทำไม โอเคครับทำ cross ให้ได้นะ ต่อไปครับผม ต้องทำขาวให้เต็ม ขาวบางที่สุด เรียกว่าขาวกับเหลืองแล้วกันนะ ขาวทำขาวให้เต็มครับผม ก็ให้ใช้ อย่าใช้แบบ เอฟ ทู แอล นะครับ มันจะยากถ้าใช้ เอฟ ทู แอล ให้ใช้ สูตร beginner เลยแหละครับ ถ้าคุณเล่นครั้งแรกนะ อ่ะ อันนี้ลองหานี่ดูครับ อันนี้มันชิ้น บางที่สุดเล็กที่สุดนะครับผม ลองลองหาดูนะอันไหนเล็กสุด จากนั้นก็หาช่องที่เล็กสุดครับ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ ก็เอาไอเนี่ยมาอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็เล่นเหมือนกันเลยครับ ชั้นที่ว่ามัน มันกว้างที่สุดนะครับ ให้หันหน้านี่ เล่นสามสามมันเป็นแล้วใช่ไหม อันนี้เป็นสุอันนี้เป็นสีขาวใช่ไหมครับ งั้นก็ตรงนี้ อันนี้สีนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้กับอันนี้อันเดียวอันเดียวกันนะ ชั้นเดียวกัน แล้วก็อันนี้ ชั้นเดียวกันกับอันนี้นะครับผม ใครไม่เข้าใจก็ ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะว่าอันนี้คือผมก็ไม่ได้ไปดูช่องใครมานี่สอนเองนะครับผม อ่ะ ก็เอานี้ ซ้ายขึ้นบนขวาซ้ายลงตามที่รู้ๆกันในการเล่นสามสามนะครับ จากนั้น อ่ะ ต่อไปอันนี้ เล็กรองลงมาครับ ก็หาที่เล็กรองมาตัวชิ้นนี้ เอาไว้นี่นะครับผมก็มาตรงมุมตรงนี้ก่อน รู้ๆกันอยู่ครับ ก็เอาลงมาเลย จากนั้นอ่ะอันไหนที่เล็กรองลงมาครับ ไม่ต้องเล็กลงมาก็ได้ไม่จำเป็นนะ แต่ว่าผมเจอแล้วอันนี้นะครับ อันที่มันจะใส่ได้ก็คือตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลื่อนอันนี้มาตรงนี้ก่อน อ่ะถ้ามันอยู่สีขาวข้างบนทำไงครับ ขึ้นซ้ายซ้ายลงซ้ายขวา ขึ้นซ้ายลงอ่ะ บอกแล้วใครไม่เข้าใจก็ไปดูคลิปสอนสามคูณสามนะครับ ของใครก็ได้แน่นอน โอเคครับ จากนั้นก็ตรงนี้ครับอ่าอยู่ข้างล่างทำไงครับ ก็ขึ้นขวาลง แล้วก็เอาเข้าครับ อ่ะ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับสีขาวสอนเร็วไปก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่า ไม่รู้จะสอนยังไง <laughs> โอเคครับ ต่อไปก็คือหาเอ่อ layer หาชิ้นไหนก็ได้ครับที่อยู่ข้างบนเนี่ยที่ว่าไม่ได้หนาที่สุด หรอไงไม่ไม่ได้เป็นคิดไม่ได้คิดว่าหนาที่สุดนะครับผมของผมคิดว่าเป็นชิ้นนี้นะ ก็ลองอุ๊ยขอโทษนะเมื่อกี้ตกนะก็ลองหาดูว่าไอ้อันไหนที่ว่าเรียบกับชิ้นนี้หรือเปล่า อ่ะก็หาดูครับ อันนี้ไม่มีไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่อ่ะอันนี้ใช่ อันนี้มันเรียบนะครับ จากนั้นก็ดูข้างบนครับ ลองหันซ้ายดูชึบอ่ะไม่ตรง หันขวา อ่ะตรง แปลว่ามันต้องมาอยู่ในจุดตรงนี้นะครับ ถ้ามันอยู่ในจุดตรงนี้ทำไงครับ ก็หลบมันก่อนนะครับ จากนั้นก็ขึ้นไป แล้วก็เอานี้ซ้าย จากนั้นก็เก็บ แบบที่ แบบที่ว่าเล่นเอ่อสามคูณสามนะครับผมอ่ะต่อไป อ่ะผมเจอละชิ้นนี้คิดว่าชิ้นนี้อ่ะให้คิดว่าไปก่อนนะครับทำไมถ้าคือถ้าไม่ได้จะไปเล่นแบบ speed อะไรขนาดนั้นก็ลองแบบเดาๆดูเนาะเพราะว่ามันมัน มันต้องใช้การคำนวณนะ ถึงมันจะไม่เกี่ยวกับคณิตก็เถอะอ่ะอันนี้ หาดูครับอ่ะอันนี้ใช่ไหม อันนี้ซ้ายหรือขวาครับซ้ายอ่ะซ้ายตรงก็ต้องบิดหลบซ้ายแล้วก็เอานี้ขึ้นขวาลง แล้วก็เก็บ กับตามที่เล่นสองสามมันเป็น จากนั้นเหลือสองมุมนี้ เนี่ยผมเจอแล้วนะอันนี้ตรงพอดีเนาะแล้วก็อันนี้มันมาตรงนี้ได้พอดีเพราะฉะนั้นก็ ก็เล่นตามที่เล่นคุณเล่นสามสามเนาะนะครับผมจากนั้นก็ อันนี้เนาะ นี่เลยนะครับ อ่ะแล้วก็ตรงนี้มันตรงอยู่แล้วคุณรู้อยู่แล้วนะครับจากนั้นก็เอาเข้าเลยครับผมนะ อ่ะขั้นตอนนี้นะครับเหมือนกับคล้ายๆกับ เอส ทู แอล ในสามคูณสามแหละแต่ว่าผมจะทำสูตร beginner ให้ดูนะครับแป๊บหนึ่ง ผมเล่นผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วตอนนี้มันลืมแล้วโอเคเหมือนนี้ครับจะเอาอ่ะก็เหมือนกับเมื่อกี้เลยครับผมสมมติว่าอันนี้มันมันมันเป็นชั้นเดียวกันนะครับเหมือนกับรูบิกกระจกเลยสมมตินะจากนั้นครับอันนี้อ่ะมาขึ้นมาตรงนี้ไม่ใช่ มาตรงนี้ ไม่ใช่เอ้ยตรงเนี้ยใช่นะครับเพราะฉะนั้นก็บิดหลบแล้วก็เล่นแบบนี้โอเค คือมันอันเดียวกันหลักการเดียวกันนะครับผมจากนั้น ขั้นตอนของการทำเหลืองให้เต็มนะครับผมก็ลองดูแนวนี้ครับว่ามีชิ้นไหนที่เต็มที่ตรงบ้าง ก็จะมีอยู่สามกรณีนะครับผมก็คือมีอันเนี้ยโผล่มาแค่อันเดียว มุมมุมไม่ต้องสนใจก็คือแบบ เหมือนตอนทำให้มันเป็นบวกอะไรตอนในสามคูณสามนะครับก็ อ่ะ อันนี้ผมได้เป็นแบบนี้นะครับผมถ้าสามคูณสามเป็นก็ ก็ก็ได้ก็ง่ายแล้วนะครับผมโอเคอ่ะได้อันนี้ใช่ไหม ลงนะครับหมายถึง ไม่รู้รู้สูตรอยู่แล้วนะคืออย่างนี้ใช่ไหม ก็อืมทำตามสูตรครับผม มันจะ ได้บวก ไม่รู้จะสอนยังไงเหมือนกันนะครับผมต่อไปก็คือ ทำให้เหลืองเต็มนะครับผม มุมพวกมุมไม่ต้องสนใจนะสมมติผมจะทำเหลืองเต็มนะผมขอทำ เอฟ ทู แอล แป๊บนะครับ ผมก็เล่นไม่ได้เร็วมากนะครับ อ่ะสมมุติทำเป็นบวกเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มันเออมันต้องอะไรนะ มันต้องเหลืองเต็มใช่ไหมครับก็เหลืองเต็มก็อย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็ยังมีตรงนี้ที่มันยังไม่ไม่เต็มเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำเหลืองเต็มเนี่ยก็คือประมาณว่า นี้ยังไม่ได้สอนนะครับ ก็คือทำให้ชั้นเนี้ยเรียบนะครับผมข้างหน้าข้างรอบๆนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรมัน นะครับผมโอเคเดี๋ยว อ่ะ โอเคฮะตอนนี้มันเป็นยังเป็นบวกอยู่นะ จากนั้นครับสมมติว่าเป็นปลาตะเพียนแล้วกันแบบนี้ ปลาเป็นอะไรจะบอกคนไทยเรียกปลาตะเพียนกันนะครับ จากนั้นก็อ่ะดูเลย อ่าถ้าอันนี้อันนี้เป็นสีเหลืองหรือเปล่า อันนี้เป็นไหมเป็นนะครับ เพราะว่าอันนี้เลื่อนขึ้นมามันก็ตรงกันใช่ไหม อ่าถ้าฝั่งนี้อ่าถ้าตรงนี้ไม่เป็นมาดูฝั่งนี้ครับ ถ้าฝั่งนี้ ยังไม่เป็นอีกมันก็ลองดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็ดูว่ามันเป็นปลาตะเพียนจริงหรือเปล่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมอ่ะผมเรียกว่าลูกศรนะครับอ่าจากนั้นก็อันนี้ ทำใช้สูตรเลยครับผม อันนี้ก็ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง โอเคครับ จากนั้นก็ได้เป็น อู เหมือนผมจะ ได้แบบ แซดเพิ่มโอเคเดี๋ยวขอทำให้มันแบบโอเคครับ จากนั้นก็ทำการหาแบบเนี้ยครับ ก็คืออะไรอ่ะ บอกว่าเสื้อ เสื้อก็ได้กล้ามปูโอ เคครับก็หาดูครับอันไหนครับ อันนี้นะสองของผมเป็นอันนี้ นะครับผมอ่ะถ้าหาไม่เจอก็อ่ะลองดูหน้านี้นะดูอ่ะมีอันไหนตรงกันบ้างตรงไหนตรงแล้วมันดูตรงไหนตรงนะตรงนี้ตรงหรือเปล่า ตรงนี้ตรงไหม ตรงนี้ตรงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเจอแล้วฮะเป็นอันนี้นะครับผมอันนี้ก็มันมันมันหล่นลงไปนะขอโทษด้วยแต่ว่าก็ดูตรงนี้ด้วยนะครับผมโอเค ได้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ อ่ะก็ให้ทำการ เหมือนกันเลยครับผมเอาก้ามปูไว้ด้านขวาแล้วก็เอาสีขาวไว้หน้าแล้วก็ขวาขวาล่างล่างขึ้นซ้ายลงล่างล่างขึ้นขวาขึ้น อืมแล้วเราก็จะได้ เป็นเสื้อกล้ามกล้ามปูเยอะๆนะครับแล้วก็มีหน้าเต็มหนึ่งหน้าของผมไม่มีหน้าเต็มเพราะฉะนั้นขอตามไม่มีหน้าเต็มแป๊บอันนี้ ก็ เล่นสามองศามันเป็นอยู่แล้วนะครับผมอ่ะตรงนี้อ่ะตรงนี้เป็นหน้าเต็มใช่ไหมครับ ก็เอาหน้าเต็มไปตรงนี้เอาหลังหลังแล้วก็ถามว่าตรงนี้ทำไงอ่ะ ก็อันนี้นะครับลองหันนี้มาดูปุ๊บอ่ะใช่ถ้าหันแล้วมันไม่ใช่ก็ลองหันอีกด้านหนึ่งดูอ่ะใช่ขึ้นขึ้นหลังหลัง ลงลงหลัง ซ้ายแล้วก็หลังหลัง อ่ะ ได้แล้วนะครับส่วนใครที่ว่าแบบ แบบนี้นะฮะก็คือ ชึบชึบอ่ะด้านซ้ายสมมติอันนี้ไม่มีหน้าเต็มนะครับ ชึบชึบหลังหลังแล้วก็ด้านซ้าย ก็ไม่ใช่ด้านขวาก็ไม่ใช่ ก็มันก็คือเป็นกรณีเดียวกับเอ่อ แบบนี้ฮะก็คือชึบชึบด้านหลังอ้าวด้านซ้ายไม่ใช่ด้านขวาไม่ใช่ก็ หันด้านไหนสักด้านหนึ่งสิครับแล้วก็ขึ้นขึ้นหลังหลังลงลงปึ๊บอ่ะแล้วเราก็จะได้หน้าเต็มมาหน้าหนึ่งแล้วเนาะก็แก้แบบปกติได้เลย แต่ว่าอันนี้ ก็เหมือนกันเลยครับ ก็ ชึบแล้วก็หันหน้าไหนก็ได้ขึ้นขึ้นหลังหลังแล้วก็ลงลงใส่กลับเข้าไปอันไหนอ่ะอันนี้นะครับแล้วก็หลังหลังนั้นก็ทำปกติเลยครับ อุ้ย หันผิดด้าน นะถูกด้าน หลังหลัง เดี๋ยว ทำทำทำอะไรผิดนะ ขึ้นขึ้นหลัง บางทีก็จะมีมึนๆนิดนึงนะครับผม โอเคนะครับผมก็รูบิกกระจกก็เต็มแล้วแค่นี้นะ ถ้าไม่เข้าใจก็ไปดูคลิปคนอื่นเอานะ เพราะว่าผมก็สอนละเอียดที่สุด เพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปดูช่องใครมา คิดเองสูตรอะไรทุกอย่าง ไม่ไม่ใช่คิดสูตรเองนะ คิดวิธีเองครับ แต่ว่าสูตรก็เป็นสูตรที่ใช้ในสามคูณสามนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้อยู่กันยาวพอสมควรแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรเหลือจะไปข้างในคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมรู้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย